เปิดตำนาน ไท้ส่วยเอี๊ยะ เทพเจ้าผู้ดูแลดวงชะตามนุษย์ ท่ามกลางจักรวาลอันกว้างใหญ่ ชาวจีนโบราณเชื่อว่าชะตากรรมของมนุษย์ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความบังเอิญ แต่มีพลังลึกลับจากฟากฟ้าคอยควบคุมดูแล พลังนั้นสถิตอยู่ในรูปของเทพเจ้าผู้ทรงอิทธิพลที่สุดองค์หนึ่งในคติเต๋า ท่านคือ ไท้ส่วยเอี๊ยะ เทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา ผู้กุมความลับแห่งกาลเวลา และวิถีของมวลมนุษย์ ในทุกๆปีที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ จะมีเทพไท้ส่วยองค์หนึ่ง สลับสับเปลี่ยนกันลงมาทำหน้าที่เป็นแม่ทัพแห่งปี มีทั้งหมด หกสิบ องค์ตามวัฏจักร หกสิบ ราศี แต่ละองค์มีบุคลิกและอาวุธที่แตกต่างกัน บ้างก็ดูใจดีมีเมตตา บ้างก็ดูดุดันน่าเกรงขาม ซึ่งสะท้อนถึงพลังงานของปีนั้นๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อผู้อยู่อาศัยบนโลก ตามหลักวิชาโหราศาสตร์จีน ไท้ส่วยคือดาวพฤหัสบดีจำลอง ตำแหน่งของดวงดาวบนฟากฟ้า เชื่อมโยงกับโชคชะตาของมนุษย์อย่างไม่อาจแยกขาด แต่ทว่าในแต่ละปีจะมีบางกลุ่มคนที่ดวงชะตาเกิดการปะทะ หรือที่เรียกกันว่า ปีชง การปะทะนี้เปรียบเสมือนพายุที่พัดเข้าหาต้นไม้ใหญ่ หากรากไม่แข็งแรงพอ ชีวิตอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคถาโถมเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ความสัมพันธ์ หรือสุขภาพที่เสื่อมถอย เพื่อบรรเทาความรุนแรงนี้ บรรพบุรุษจึงได้ส่งต่อพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาหลายพันปี นั่นคือการฝากดวง เป็นการขอลดหย่อนโทษหนักให้เป็นเบา และเปลี่ยนเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นโชคลาภ ณ ศาลเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ที่อบอวลไปด้วยควันธูป ผู้คนต่างเดินทางมาพร้อมความหวัง เพื่อทำพิธีฝากดวงชะตา โดยการเขียนชื่อ วัน เดือน ปีเกิด ลงในเทียบแดงที่เตรียมไว้ จากนั้นจึงนำเทียบแดงไปปัดตัว ตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงปลายเท้า สิบสอง ครั้ง เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไป ทุกจังหวะของการปัด คือการตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมาต่อเทพเจ้าและเจ้ากรรมนายเวร เมื่อเสร็จสิ้น เทียบแดงนี้จะถูกฝากไว้ต่อหน้าองค์ไท้ส่วย เพื่อให้ท่านช่วยปกป้องคุ้มครองตลอดทั้งปี ความน่าอัศจรรย์ใจคือ เทพไท้ส่วยทั้ง หกสิบ องค์ ไม่ได้มีเพียงรูปลักษณ์เดียว แต่ทรงแสดงธรรมและอำนาจผ่านอาวุธและของมงคลในมือที่ต่างกันไป เพื่อปราบปรามสิ่งชั่วร้ายในแต่ละยุคสมัย การเรียนรู้ชื่อและประวัติของเทพประจำปี จึงเป็นมากกว่าความเชื่อ แต่มันคือการเชื่อมต่อจิตวิญญาณของเรา เข้ากับพลังงานที่ดีงามของจักรวาล เมื่อใจเราสงบและมีสติ เราย่อมมีชัยเหนือโชคชะตาได้ในที่สุด ดังนั้น การไหว้ไท้ส่วยเอี๊ยะ จึงไม่ใช่การกลัวต่อโชคชะตาที่ยังมาไม่ถึง แต่คือการเตรียมพร้อมรับมือด้วยจิตใจที่มั่นคง ไม่ว่าปีนี้จะเป็นปีของคุณ หรือปีที่คุณต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ จำไว้ว่าเทพเจ้าท่านเพียงชี้แนะแนวทาง แต่ผู้ที่จะกำหนดความสำเร็จที่แท้จริงคือตัวคุณเอง ไท้ส่วยเอี๊ยะไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันในศาลเจ้าเท่านั้น แต่ท่านคือสัญลักษณ์แห่งระเบียบของจักรวาล ที่เตือนให้เราตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงที่หมุนเวียนไปไม่สิ้นสุด ในค่ำคืนที่ดวงดาวส่องสว่างที่สุด พลังของท่านจะยังคงคุ้มครองผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เสมอ ขอให้พลังแห่งไท้ส่วยเอี๊ยะ ประทานพรให้คุณแคล้วคลาดจากภยันตราย และพบพานแต่ความสุขสวัสดิ์ตลอดไป สู่ศตวรรษแห่งสติและชีวิตที่รุ่งโรจน์ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางสำรวจตำนานแห่งศรัทธาไปกับเรา หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของไท้ส่วยเอี๊ยะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องลี้ลับ และตำนานจากทั่วทุกมุมโลกในคลิปถัดไป ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเปี่ยมด้วยสติและโชคลาภ สวัสดีครับ